สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวมฤตยูเดินหน้าในภพเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศี สิงห์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดาวมฤตยูส่งผลใดกับคุณปาฏิหาริย์การเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีสิงห์บ้าง ชาวลัคนาราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดาวมฤตยูจะเดินหน้าไปจนถึงวันที่ 29 กันยายน 2568 นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก หรือไม่ก็ดูได้ทั้ง ราศีเกิดแล้วก็ลัคนาเกิดนะคะ เพื่อความแม่นยำดูได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงที่ดาวมฤตยูเดินหน้าอยู่ในภพเรือนการงาน Seven of Swords การปกปิดการ ปิดบังการซ่อนตัวเองจากสังคมก็ได้เนาะในบางท่าน Justice เหมือนคุณ ถูกซ่อน ความสำเร็จก็ได้ในบางท่านนะ อาจจะถูกซ่อนตัวตนจากจักรวาล Page of Cup เด็กถือถ้วย การได้ดั่งใจ การถูกรัก การถูกเอ็นดู Four of Wands Ten of Wands โอ้ การงานโดดเด่น แล้วก็ Six of Wands เหมือนการงานของคุณจะโดดเด่นมากๆในช่วงนี้ การได้เริ่มทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความกระตือรือร้น ด้วยการ มีความสุขอะค่ะ แล้วก็ The Fool ขึ้นมา Chariot High Priestess แล้วก็ The Death โอ้มฤตยูให้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การหลุดพ้น การรีเบิร์ธ การเกิดใหม่ มีเกณฑ์การได้จบบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ให้กับชีวิตของตัวคุณ การหลุดพ้นจากพันธนาการ การหลุดพ้นจาก ภาวะของการต้องแบกรับบางสิ่งบางอย่าง คุณเคยอยู่ในจุดที่ เหมือนคุณเป็นคนรักครอบครัวมากๆนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่แบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนบ่า แล้วก็เป็นคนที่ มี passion มีไอเดีย มีหัวคิดดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจอ่อน เป็นคนที่รักตัวเองเป็น รักตัวเอง เอาใจใส่ดูแลจิตใจของตัวเองได้ เป็นคนที่ใจอ่อน เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็เป็นคนที่ชอบแบกภาระทุกๆอย่างไว้บนหลัง ภาระของคนอื่น ภาระการ ดูแลครอบครัว หรือคุณเป็นคนที่เอาใจใส่คนอื่นได้ดี แล้วก็ อาจจะ ถูกเบียดเบียนด้วยในบางท่านเนาะ ถูกเบียดเบียน ถูกเหมือนทุกๆอย่างต้องลงที่คุณ ปัญหาต่างๆ การแบกภาระทุกๆอย่างเนาะ เป็นเดอะแบกของครอบครัว เป็นเดอะแบกของ เหมือนเป็นความคาดหวังของครอบครัวเลยอะ่ะ แล้วก็เป็นช่วงนี้ที่คุณอาจจะมีความหวั่นไหวในใจ มีความ สับสนกับบางสิ่งบางอย่าง อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวที่จะทำแล้ว ทำให้ตัวเองไปสู่ จุดของการ กลัวทำไม่ได้อะเหมือนคุณจะได้ริเริ่มหรือรู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนแปลง แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ ไม่ได้มีความมั่นใจ อาจจะ มีอารมณ์ที่อ่อนไหว แล้วรู้สึกว่าเหมือนอารมณ์มันไม่มั่นคงในช่วงนี้เนาะ ก็เป็นเรื่องของการ พยายามที่จะเข้มแข็งในจิตใจของคุณ คุณอาจจะซ่อนความรู้สึก ที่มัน บางท่านซ่อนความรู้สึกอ่อนแออยู่ในใจเนาะ พยายามทำตัวให้เข้มแข็งกับทุกๆเรื่อง อาจจะถ้าอยู่กับตัวเองเมื่อไหร่คุณจะนั่งร้องไห้ แล้วก็ นอยกับ โชคชะตาว่าทำไมเจอแต่บททดสอบที่หนักๆ แล้วก็เจอแต่ในเรื่องของความ ไม่ยุติธรรมต่างๆ บางท่านก็ก่อนที่จะได้ดิบได้ดี ก่อนที่จะได้ทำอะไรที่มันเข้าที่เข้าทาง หรือก่อนที่จะมีความสำเร็จคุณก็จะต้องเหมือนกับ เจอกับการแบบ ความไม่ได้ดั่งใจ การถูกขัดใจอะไรแบบนั้น บางท่านก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เติบโต ถึงเวลาแล้วที่คุณจะกลับมามีชื่อเสียง กลับมาผงาดได้อีกครั้ง รวบรวมจิตใจให้เข้มแข็ง เดินก้าวออกจากปัญหาต่างๆ บางท่านก็อาจจะได้เริ่ม ริเริ่มบางสิ่งบางอย่างแล้ว ด้วยการแบบอาจจะทำงานที่สองหรือทำงานเบื้องหลังหรือ พยายามสร้างตัวตนขึ้นมา ด้วยความที่มันไม่มั่นใจนี่แหละ เพราะคุณอยากจะเป็นตัวของตัวเอง รู้สึกว่า คุณต้องเป็น เดอะแบกไปแบบนี้อีกนานแค่ไหน เหมือนคุณอยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง จากการที่ เหมือนคนเราเนาะถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรมันก็ไม่มีความพร้อมหรอกมันก็จะต้องไปด้วยความไม่พร้อมแต่ก็ต้องไปแก้ไขเอาในภายภาคหน้า เหมือนคุณก็ไม่ได้รู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไรคุณแค่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณแค่อยากมีจุดมุ่งหมายของการอยากจะมีความสำเร็จ อยากจะมีงานที่ดีมีงานที่มั่นคงแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาหรือเอาชนะกับ เรื่องของการ เหมือนกับเป็นผู้นำเนาะในด้านต่างๆให้กับคนอื่น หรือเป็นความหวังให้กับ คนอื่นๆที่ว่าคาดหวังกับคุณไว้ คุณแค่อยากสร้างชีวิตของคุณเอง ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นชีวิตของคุณกำลังจะไปในทิศทางที่ดีบางท่านอาจจะหมายถึงการไปอยู่ต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล ด้วยความที่กลัวแต่อยากจะประสบความสำเร็จเนาะก็เป็นเรื่องของการน่ายินดีนะคะที่คุณจะสามารถที่จะไปเติบโตได้การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งความสุขการได้เอาชนะกับตัวเองมันกำลังเกิดขึ้นคุณจะมีความเข้มแข็งพอที่จะเปลี่ยนแปลงกับบางสิ่งบางอย่างให้ชีวิตของคุณเติบโต คุณจะได้หลุดพ้น กับภาระบางอย่างที่คุณแบกรับอยู่อาจจะเป็นภาระในเรื่องของการเงินหรือ อยากได้เงินเพื่อมาสร้างบ้านหรือการวางเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างของคุณอะไรแบบนั้นมันจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเอง ผู้ใหญ่ใจดีคุณจะได้ดั่งใจคุณจะถูกอุปถัมภ์ บางท่านก็เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่หนุนนำให้ไปพบเจอกับเส้นทางที่จะนำมาซึ่งความเจริญเติบโต เฉียบหนึ่งดาบขึ้นมาคุณจะเอาชนะหรือ สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ได้สำเร็จถึงมันจะยากมันจะเหนื่อยแต่มันก็สำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ อิสระ คุณจะพร้อมแล้วก็เหมือนชีวิตกำลังก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ นักกลยุทธ์ เหมือนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้เริ่มทำหรือเป็นโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาหาคุณมันมีโอกาสที่คุณจะ เอาชนะหรือไม่ก็ฝ่าฟันอุปสรรคหรือไม่ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ด้วยความสำเร็จ มันมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองแต่คุณต้องมีจุดเป้าหมายมีการวางแผนที่ดีการ มีใจที่เข้มแข็งพอที่จะตะลุยกับงานที่หินหรือ โอกาสกับการสร้างตัวเองเหมือนคุณเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็สามารถที่จะควบคุม ปัญหาหรือจัดการในเรื่องของการงานได้ดี บางท่านก็อาจจะ ไปศึกษาร่ำเรียน ได้พบกับสิ่งใหม่ๆการเปิดหูเปิดตาหรือเหมือนคุณจะมีโอกาสบางท่านอาจจะเป็นโอกาสของการได้ไปเรียนต่อหรือได้ วุฒิภาวะตรงนั้นมาเพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการงานก็ได้ในบางท่านเนาะก็เป็นโอกาสของการได้เสริมสร้างความรู้ เสริมสร้างสิ่งที่จะมา แก้ไขปัญหาในภายภาคหน้าได้ด้วย ก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะเติบโต บางท่านก็ อาจจะเป็นก้าวแรก ที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้เป็นเด็กถือถ้วยอะค่ะ ความจริงใจความมุ่งมั่นการได้โอกาสมาเพื่อให้คุณ ก้าวต่อไปเพื่อสร้างอนาคตสร้าง ความสำเร็จให้กับตัวเอง ด้วยความที่ไม่พร้อมนี่แหละ วันนี้คุณต้องเชื่อค่ะถึงคุณจะไม่พร้อมในหลายๆด้านแต่คุณสามารถที่จะ เติบโตได้สามารถที่จะเริ่มต้นได้ แต่ต้องมีใจมีกำลังใจมีกำลัง มีความเข้มแข็งพอ เหมือนคุณจะต้อง manifest ความเข้มแข็งของตัวเองการมีเป้าหมายการวางจุดมุ่งหมายที่มันชัดเจนแล้วก็ไปให้ถึงกับสิ่งที่คุณ พุ่งเป้ามัน ก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จชีวิตที่จะเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายดีได้ ค่ะคุณจะพลิกฟื้นได้ แต่ต้องพยายามเพราะว่ามันมีขวากหนามขวางหน้าคุณอยู่แน่นอนการงานมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงเพราะว่า ดาวการงานไปอยู่ในภพเรือนมรณะค่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแต่ว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนำพาซึ่งความสำเร็จการเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นก็นำพาซึ่งความสำเร็จได้ด้วยแล้วก็เป็นดาวภพเรือนสหัชชะการเดินทางการ ได้เข้าสังคมหรือชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงเข้าสังคมใหม่ๆเจอคนมากหน้าหลายตาเจอคนกลุ่มใหม่ๆหรือไม่ก็ช่วงนี้ถ้าคุณ เดินทางหรือ พุ่งเป้าหมายกับอะไรไปให้ถึงไปให้สุด มีกำลังใจมีกำลังกายมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้จากการลงมือและพยายามของคุณนะคะในบางท่านถ้ายังไม่มั่นใจก็อาจจะหมายถึงการได้ทำงานที่สองเพื่อที่จะต่อยอดเพื่อที่จะปูพื้นฐานในวัน ข้างหน้าเพื่อให้ มันเติบโตหรือไม่ก็เราอาจจะลองผิดลองถูกอาจจะยังทำงานประจำอยู่แต่อาจจะสร้างงานเบื้องหลังสร้างงานที่สอง แบบ ลับๆก็ได้ที่ทำให้คุณแบบ อาจจะลองดูก่อนถ้ามันดีก็ พุ่งเป้าหมายกับมันอะไรแบบนั้นก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำแล้วสำเร็จนะคะ งานจะพลิกฟื้นในช่วงนี้งานจะประสบความสำเร็จได้ เอาอยู่คุณควบคุมสถานการณ์ได้ดีการ แก้ไขปัญหาก็ดี มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขนะคะการงานราบรื่น สุขสบาย โอ้ คุณมีเกณฑ์การปูรากฐานความมั่นคงในเรื่องของงานได้ดี การงานดูโฟล์ขึ้น ดู มีความชื่นใจมากขึ้น หรือดูมันมี การเข้าที่เข้าทาง การได้แก้ไขปัญหาได้อย่างดีมากๆก่อนหน้านี้ แล้วก็ขยันหมั่นเพียร คุณดูมีจุดมุ่งหมายเนาะ ดูช่วงนี้คุณลงทุนหรือทำอะไรเกี่ยวกับหน้าที่การงานก็มีการเติบโตเกิดขึ้น บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็น CEO เลย มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะจากการลงมือทำของคุณ ใครที่รอโอกาสบางสิ่งบางอย่าง หรือกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไปแล้วรอผลสำเร็จ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าคุณจะต้องมีความเข้มแข็งภายในจิตใจนะคะ บางท่านก็รู้สึกไม่มั่นใจกับสิ่งที่ทำอยู่ ว่าจะไปต่อหรือพอทีหรืออะไรแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะ การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ขอให้คุณลงมือทำมุ่งเป้าหมาย พุ่งเป้ากับมัน เต็มที่กับมัน มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องบุกตะลุย ต้องเข้าหาลูกค้า การชนกับลูกค้าหรือการเดินทางจะนำมาซึ่งความสำเร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวมฤตยูเดินหน้าอยู่ในภพเรือนการงาน ตื่นรู้มีข่าวดีเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเงิน บางท่านก็หลุดพ้นจากภาวะของการเป็นหนี้เป็นสิน การพยายามเอาชนะกับเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือการนำเงินมาเพื่อ ปิดจ็อบปิดดิวปิดหนี้โปะสินได้ ความสัมพันธ์บางท่านได้ อาจจะหมายถึง การมีลูกค้ามากขึ้น การได้เงิน การได้รายได้ช่วงนี้จะดี ก็เป็นช่วงที่คุณ สามารถที่จะนำเงินมาจับจ่าย ในเรื่องของภาระหนี้สินได้ดี แล้วก็ บางท่านถ้ารอการเซ็นสัญญาต่างๆ ในเรื่องของการได้เงินมาก็มีโอกาสสำเร็จนะคะ บางท่านแบบเหมือนไปกู้ยืม กู้ในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถแบบนี้ก็มีโอกาสได้ 2 เหรียญขึ้นมา ใครที่การเงินมันติดติดขัดขัดก่อนหน้านี้ คุณไม่ต้องกลัว การเงินจะค่อยๆฟื้นตัว บางท่านก็เป็นช่วงที่ดึงดูดในเรื่องของโชคลาภโอกาสต่างๆเข้ามาได้ ความกังวลใจนี้มันจะค่อยๆผ่านไป หรือปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลาย บางท่านก็ รายจ่ายเยอะเนาะ อาจจะมีความกังวลใจวิตกกังวลกับเรื่องของรายรับที่มันไม่พอกับรายจ่ายก็ได้ ก็เป็นช่วงที่คุณจะบริหารจัดการปัญหาการเงินได้นะคะ ผ่านไปได้ในช่วงนี้ แล้วก็เหมือนกับหมุนเงินได้ทัน เฉียดฉิวอะไรแบบนั้นก็ได้ในบางท่าน แต่ก็เป็นเรื่องของการถ้าใคร รอคอยโอกาสของการถูกช่วยเหลือก็ได้มีเกณฑ์การได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ทำให้รอดพ้นจากปัญหาในเรื่องของการเงินไปได้ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีสิงห์ ในช่วงที่ดาวมฤตยูเดินหน้าในภพเรือนกัมมะ สนใจ แล้วก็ตุ่นรู้ เอื้อเฟื้อ ปล่อย นักกลยุทธ์ ใจเย็นๆค่ะ ถ้าบางท่านรอคอยการตรวจผลตรวจบางสิ่งบางอย่าง ก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้ผลตรวจที่ดี ค่าเลือดดี ค่าไตดี ค่าผลตรวจจะดีขึ้น บางท่านก็เหมือนควบคุมกับเรื่องของ อาหารการกินได้ดี ก็ถ้าใคร เคยบาดเจ็บหนักๆมา หรือเคยผ่านเรื่องของการเข้าหา หมอหรือโรงพยาบาลมา ก็ช่วงนี้ดูคุณจะฟื้นตัวได้ดีนะคะ ฟื้นตัวดี การถูกอุปถัมภ์ การถูกแบบเอาใจใส่ได้ดีจากครอบครัว ก็เป็นช่วงที่การ สุขภาพของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ จะแข็งแรงขึ้น สุขภาพดีขึ้น บางท่านอาจจะเป็นในเรื่องของ โรคที่มัน เกี่ยวกับโรคเวรโรคกรรมแบบนั้นก็เหมือนกับ เป็นหายหาย แต่หาตรวจหาสาเหตุไม่เจอก็ อาจจะเป็นเรื่องของวิบากกรรมต่างๆเนาะ ก็ทำบุญเพื่อให้จิตใจสบายใจก็ดีนะคะ พอไพ่ของคำว่าเอื้อเฟื้อขึ้นมา การทำบุญการให้ทานต่างๆ ก็จะนำมาซึ่ง โรคภัยไข้เจ็บที่จะฟื้นตัวหรือไม่ก็จิตใจของเรามันสบายมากขึ้น ทำให้ร่างกายมันแข็งแรงมากขึ้นก็ได้ หรือถ้าใครเป็นในเรื่องของปวดหลังปวด คอบ่าไหล่หรือไม่ก็เอวก็เป็นช่วงที่ จะต้องดูแล เพราะว่าคุณอาจจะไปยกของหนักผิดท่าหรือนั่งนานๆในเรื่องของการทำงานก็พยายามยืดเส้นยืดสายค่ะ มันก็จะทำให้คุณดีขึ้นได้ค่ะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ก็ระวังในเรื่องของการแบบเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะ The Death ขึ้นมาในช่วงนี้ ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากเตือนอยากให้พรใดกับคุณ แล้วก็อยากสื่อสารอะไรถึงคุณคะในช่วงที่ดาวมฤตยูเดินหน้าในภพเรือน กัมมะของคุณ กัมมะคือการกระทำนะคะ ทำดีย่อมส่งผลดีในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน พระแม่โพธิ์ศพมีอยู่มีกิน ความสมบูรณ์พูนสุขเข้าปาอาหาร คุณจะอุดมสมบูรณ์ด้วยเรื่องของ การ มีกินมีใช้ มีเงินเข้าไม่ขาดมือ หรือคุณจะไม่อดได้อย่างแน่นอนในช่วงนี้ การกินดีอยู่ดี การอิ่มหมีพีมัน หรือข้าวปลาอาหารในช่วงนี้มีเกณฑ์จะ บางท่านก็ได้เฉลิมฉลองก็ได้นะ มีความสมบูรณ์พูนสุขกัน กินดีอยู่ดีแล้วก็สัมภเวสีขึ้นมา แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลอย่างที่หมอหนิงบอกเมื่อกี้เนาะ ก็บางท่านอาจจะเป็นโรคเวรโรคกรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรมาทวงบุญทวงกุศลหรือมาทวงหนี้ของเขาด้วยการที่ทำให้คุณเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้หรือถ้ามันเกิดความติดติดขัดขัดในเรื่องของการงานหรือโชคชะตาของคุณดูจะสุดจะดีสุดก็ไม่สุดจะดีก็ไม่ดีอะไรแบบนี้มันอาจจะเป็นด้วย วิบากกรรม อาจจะเป็นด้วยสัมภเวสีที่ ตามคุณอยู่หรือ มาส่งผลในตอนนี้กับคุณก็ได้ทำให้คุณติดติดขัดขัดอะไรแบบนี้ก็พยายามแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านหน่อยเนาะให้เขาหน่อยเพื่อที่จะ ไม่มายุ่งวุ่นวายกับคุณหรือไม่ก็ได้ปลดปล่อยคุณอะไรแบบนั้น พระพิราบ นาฏศิลป์ดุริยางค์ศิลป์ปราศจากอาถรรพ์อ๋อ ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงมาปัดเป่ามาคลี่คลายปัญหาต่างๆปัดเป่าอุปสรรคต่างๆหรือมาเพื่อ มาแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่ก็ สิ่งที่มันมาเกาะติดคุณอยู่อาจจะเป็นวิบากกรรมอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออาจจะเป็น สัมภเวสีต่างๆที่มาคอยรังควานคุณ ท่านมาปัดเป่าให้คุณแล้วชีวิตของคุณกำลังจะเหมือน ปลดเปลื้องจากอะไรที่มันติดติดขัดขัดในช่วงนี้ก็ได้ นาจากล้าหาญผจญภัยสนุกสนานมีกำลังปราบปราม คุณจะกลับมาแข็งแรงได้มากขึ้นนะคะในบางคนหรือบางคนก็เป็นช่วงที่คุณจะ มีความรื่นเริงมีจิตใจที่ผ่องใสมากขึ้นมีการกระตือรือร้นมี passion มากขึ้นหรือไอเดียต่างๆมันผุดขึ้นมาช่วงนี้ คุณดูมีพละกำลังในการต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ดูมีความ แช่มชื่นเบิกบานใจมากขึ้นนะคะโอ้ ไฉสิงเอียมาชีวิตกำลังจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองชีวิตจะช่วงเป็นช่วงที่ดวงเปิดฟ้าเปิดการเงินหลั่งไหลสุขเกษมในเรื่องของการเงินการทองมีความมั่งคั่งแล้วก็รุ่งโรจน์โชติช่วงชะตาชีวิตกำลังจะพลิกฟื้นนะคะในบางท่านถ้าเกิด ข้อผิดพลาด ถ้าเกิดมีในเรื่องของการติดติดขัดขัดอาจจะเป็นในเรื่องของ สิ่งที่มองไม่เห็นมา ทำให้คุณเป็นแบบนั้นก็ได้อาจจะเป็นสัมภเวสีหรือคุณไปเจอกับเรื่องของแบบ อาจจะไปในทางสามแยกทางสามแพร่งหรือ เรื่องของ สิ่งที่มองไม่เห็นมันเข้ามาติดตามคุณก็ได้ ก็นึกถึงครูบาอาจารย์หรือไม่ก็ไหว้พระสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วสิ่งพวกนี้ก็จะหายไป เป็นช่วงที่ถ้าใครเจอกับสุขภาพที่มันอ่อนแอหรือมีเรื่องของอะไรที่มันแบบ เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่ตรวจหาไม่เจอหรือ งานที่มันดูดีๆมาแล้วอยู่ๆก็สะดุดติดขัดอาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นมาปิดกั้นให้คุณทำไม่สำเร็จก็ได้ ก็เป็นช่วงที่คุณ ถ้าเชื่อในบาปบุญคุณโทษก็อาจจะ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือให้กับสัมภเวสีไม่มีญาติก็จะทำให้คุณแบบเหมือนกับราบรื่นมากขึ้นอะไรที่มันติดติดขัดขัดมันก็จะค่อยๆฟื้นตัวค่อยๆดีขึ้น โชคชะตาของคุณยังไงก็ดีขึ้นค่ะแต่อาจจะเป็นด้วยของพวกนี้ที่เข้ามา ปิดกั้นคุณทำให้คุณแบบไม่ได้ ถึง อะไรที่มันสุดๆสักทีอ่ะจะดีก็ดีไม่สุดจะได้เงินก็ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้อะไรแบบนี้มันติดติดขัดขัดเนาะก็ขอให้คุณเชื่อค่ะ เงินทองกำลังจะมั่งคั่งไหลมาเทมาความรุ่งโรจน์โชติช่วงในดวงชะตากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณดวงเปิดฟ้าเปิดเนี่ยได้อย่างแน่นอน ก็เป็นช่วงที่คุณจะพลิกฟื้นนะคะโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปโดยที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปการมีกินมีใช้การกินดีอยู่ดีการได้เดินทางต่างประเทศการได้ มีอิสระมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีอิสระมากขึ้น แล้วก็คุณมีเซนส์ดีนะคุณเป็นคนมีเซนส์สัมผัสที่ดีแล้วก็อะไรที่มันเป็นปัญหามันจะถูกขจัดปัดเป่าจะถูกคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีมากๆการเอาชนะกับอุปสรรคแล้วก็เหมือน ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้6ไม้เท้าคือความสำเร็จการ เอาชนะกับสิ่งต่างๆได้ดีแล้วก็มีคน เชิดหน้าชูตาหรือชื่อเสียงคุณจะโดดเด่นโด่งดังในช่วงนี้ด้วยค่ะการได้ข่าวดีต่างๆกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานการเงินฟื้นตัว เป็นช่วงที่คุณจะได้ดั่งใจในหลายๆเรื่องที่จะเข้ามาการเปลี่ยนแปลงนี้จะมา หาคุณได้อย่างแน่นอนขอให้คุณเชื่อแล้วลงมือทำก่อนที่ สิ่งดีๆจะเข้ามาคุณก็ลงมือทำก่อนแล้วดวงเปิดฟ้าเปิดเมื่อไหร่คุณก็จะเปรี้ยงป้างปุ้งป้างได้อย่างแน่นอน ดวงกำลังปังกำลังเฮงค่ะดวงเปิดฟ้าเปิดนะคะความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาคุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมแล้วก็สัมภเวสีต่างๆนะคะค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้นะคะหรือไม่ก็ support ทางอื่นๆได้ ในคอมเมนต์แรกที่หมอหนิงปักหมุดไว้ให้นะคะค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ